ตะกรุดนี่เป็นไม้เหรอพี่มนัสหรืออะไร
ไม่ใช่เขา
ฮะ
เขาเขาไปเลี่ยมมาเลี่ยมพลาสติก
อ๋อดูมันไม่หนักอ่ะ
มันก็เลยใหญ่
เออดูมันไม่หนัก ดูไม่หนัก
You make me feel so.
นึกว่า พี่มานัดรบกวน โอนตังให้ทองไม้ห้า
เอาไป
น้องโอนไปซื้อยา ซื้อยาฝากไปเยอรมัน ซื้อยาฝากไปเยอรมัน
ปาทิโท เห็นแล้วตะลึงเลยครับนี่คือตะกรุด เป็นงานถักชิ้นใหญ่ อลังการของ พี่มนัสครับ ดอก มีสี่ดอกครับมีสี่ดอก ก็มีที่เปิดปิด อ๋อเปิดปิดเป็นเหรียญด้วยนี่
เอฟ ซี เอฟ ซี ยูทูบมาแล้วเขา อ่า เอฟ ซี คุณสมยศนั่นแหละ
อ๋อมีแบบเก้าห่วงครับ โอ้โห อลังการงานสร้าง
คนนี้เอาไปหลายหลายเส้นแล้วนะจะร่วมสิบเส้นแล้วมั้งเนี่ย
เหรอ เหรอ
ตีกันหน้ากล้องนึกว่ามันใช่เหรอ
เส้นใหญ่อย่างนี้เขาใส่กี่เส้นล่ะพี่มนัส ถัก
ต้องต้องถักแบบนี้ออกมาก่อนไงแล้วอันนี้ทับ
อ๋อ
สิบ สิบสองเส้นสิบ
แบบนี้เขาเรียกลายอะไร
นี่ลายน้ำ
อ๋อลายนะ
ตรงนี้ลายน้ำนี่ลายทั่วไปแต่ใช้เชือกเยอะขึ้น
คือให้มันใหญ่ก่อน
เออให้มันใหญ่ความต้องการความใหญ่มาถึงข้างบนไง ธรรมดาเราใหญ่ก็ใหญ่แค่มาถึงตรงนี้
เออ
เลยชอบ
นี่มันแบบอลังการ
ชอบ
เก้าห่วง
โอเค
ไม่มีรอยต่อเลย
นะทำแต่ปีที่แล้วอ่ะ
<laughs> ไม่ใช้เวลาเหรอ
อ่ะก็ค่อยๆทำไปนะเพราะเขาไม่เร่ง
อ๋อ โอ้
เนี่ย
นี่แบบตะกรุดนะครับตะกรุด นี่ครับ นี่แบบใหม่ๆแกออกแบบมาสวยมาก แบบใหม่ๆแบบเป็นชั้นๆแบบนี้ นี่กำลังทำสายคล้องแมส
ช้ายอดฮิตอะขายแน่นะ
นี่ออเดอร์เหรอ
ทำขึ้นแผงแล้วไม่มีอะไรทำ ขายหมดทุกอย่างแล้วทำไม่ทัน
ออเดอร์ประมาณห้าพันชิ้น ทำแทบไม่ทันมือหงิกมืองอเลยช่วงเนี้ย สายคลองแมท มาที่นี่มาที่นี่มีทุกอย่างเลย สายคลองแมทยังมีเลย งนมีเห็นลูกค้ากำลังเลือก นี่เลือกใส่ตะกร้า นี่คือบรรยากาศร้านพี่มนัสนะครับ ในช่วงโควิดครับ แต่ก็ยังมีคนเดินอยู่ครับ ก็มีลูกค้ามาเรื่อยๆอยู่ครับ ส่วนมากก็จะสั่ง สั่งทาง ไปรษณีย์ครับ
ก็ใกล้เคียงที่ตัวอย่าง
ค่ะ ขึ้นแล้วนะตัวอย่าง
ลดเท่าไหร่
แปดสิบ
อะไรใช้ลูกค้าไปซื้อเลยเหรอ
เปล่าเปล่าหนูว่าจะแย่งพี่เขา
<laughs> เอาเลยนั่งเลยครับ นั่งเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
งานสร้อยสองชั้นอ่ะ
ไหน
ลงไปเส้นเลยครับคนละเส้นเลย
นี่เหรอ โอ้นี่สวยนะพี่มานัสลายนี้ ทำใหม่เหรอ สวยมาก โอ้อันนี้สวยมากเลย
ลูกค้าสั่งไงไม่ค่อยได้ทำหรอก
นี่เหรอ
ค้าสั่งเลยทำเผื่อเอาเส้นส่งไปแล้ว
เออเข้าท่าไว้สวย เป็นแบบสองชั้น หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ทั้งหมดสี่ห่วง วันนี้ขายดีลูกค้ากำลังเลือกหินอยู่ นี่รับงานตะกรุดสองดอกเหรอพี่
อ๋อเนี่ย
ตะกรุดโทนสองดอกครับ นี่อาวุธประจำกายครับ ข้างหลังมีเบอร์โทรด้วย <laughs> อาวุธประจำกาย โอ้ นี่เรามาดัดแปลงเอาครับ
เอฟ ซี ซื้อไปซื้อของ เอฟ ซี สมยศนั่นแหละ
ไหน
ลูกค้าเนี่ย
อ๋อ ไปไหนแล้ว
ไปซื้อเชือกสักท่อนอยู่
อ๋อ เอามาเอากี่โมงอ่ะ อะ เอามาเอากี่โมง
มาได้เก้าโมงแล้ว เดี๋ยวก็มาซื้อถูก
มาเอาตะกรุดมาถักเหรอ
เขาก็เป็นแม่ค้านี่แหละ นี่ไง สมยศอ่ะ
อ๋อเหรอมาถ่าย
คนดูจะเบื่อเลย
คนดูไม่เบื่อหรอก ทำอะไรอีกล่ะนะ โอ้ทำแบบนี้ด้วย
ทำห่วง
เป็นตะกรุดอะไรพี่มนัส
ไม่รู้เหมือนกันของเขาอ่ะ
ของลูกค้าใช่ไหม
ของลูกค้า
โอ้โห ตะกรุดโทนไว้นะ สองดอก โอ้เข็มขัดประจำตำแหน่ง
เข็มขัดสามารถเนี่ย
<laughs>
ไม่ใส่ทำงานไม่ได้
เออ วันนี้มาที่เยาวราชสิบเก้าเหมือนเดิมครับ พอดีมาเจอพี่มนัสกำลัง ถักตะกรุด